ขยับฟี่ ขยับฟี่ขยับฟี่ ขยับฟี่ ขยับฟี่ นี่เรามาทำไมที่นี่ หากไม่ชนะ ก็เปลี่ยนแปลงอะไรไม่ได้ อยากชนะ ฉันอยาก ชนะ
ชิ เคยบอกไปแล้วไง หากแกตายแล้วก็ฉันก็ซวยเหมือนกันนะฟี่
บ้านะ นี่เจ้า เป็นอะไรกัน
อะไรนั่นเหรอ ฮะ ของพันนั้นนะ ไม่มีหรอก แกนี่มันห่วยแตกเป็นบ้าเลยว่ะ เอจิโกะ แกโดนบังไคของเจ้าหมอนี่เล่นงานซะ ตัวแกแหลกไปแล้วสินะ ทุเรศว่ะ ฉันจะแสดงให้ดู วิธีการ ใช้บังไคที่แท้จริงนะ เฮ้ย เฮ้ย
จะฝึกกับฟรีดอมเลย
เฮ้ เฮ้ย ย่าเฮ้
ดู สัมผัสอะไรในวิญญาณนี่มัน กับหน้ากากนั่น นี่เจ้าเป็นฮอลโล่เหรอ
นั่นสินะ แต่ก็ไม่จำเป็นหรอก เดี๋ยวแกก็ตายแล้ว
ไฟหัวไปเฟอะ
ฮะ
เฮ้
อย่า บายปล่อยสิว่า
อย่ามาเกะกะนะไฟหัวไปเฟอะ
อย่ามาล้อเล่นนะ จะชนะอยู่แล้ว ที่แกไม่เข้าใจหรือยังไงกัน เอ๊ะเอ๊ะ บ้าไอ้บ้าไอ้ไอ้บ้าไอ้